ตอนพ่อเรียนห้องไปเราเราไปอยู่บ้านเลี้ยงเลี้ยงเรียน
พันสามค่ะ ขอเบอร์โทรลายเซ็นนิดนึงค่ะ
โอ้เก่งแล้วอันนั้นตัววิโรจน์เก่งแล้ว
เป็นเก่งกว่า
เราทำของเราไปตาม
สุดยอดสุดยอดเพื่อนสุดยอด
ไปเรื่อยๆ
โอเค ใครกับคนสวยนี่
ออสเตรเลีย เป็นคำฟอง
มันก็เป็นหนึ่งสองสาม
ฝากของฝากด้วย
เช็คชื่อคือนักเรียน
เออดีเออดี
รับของก่อนรับของ
รับของ
เรารับของไป รับของรับของ
ตัวได้ไปเที่ยวน้ำหอสิบห้าวะยี่นี่
บ่ได้ไป
เย่
แม้จะเป็นผู้ใด
ไอ้ทั้งสองคนที่ลง แม่แจ๋ว
ที่มามาไม่ได้ซื้อ ตกใจหมดเลย เพราะว่าให้ซื้อเพราะว่าให้ซื้อตกใจหมดเลย
สินค่ะ
เหยียบเหยียบ
มันถึงหมดว่าล่ะเอาไปมันถึงหมดว่าล่ะ
ต้องถอยไปอีก
ตะเค้กขึ้นใส่กัน
นี่มานั่งอีกก็ได้
เจ็ดนะจ๊ะ เจ็ดนะจ๊ะมันได้
นี่เด็กของ
พ่อสว่าง
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่แม่ดีสวัสดี
พูดอะไรกัน
เอามาไม่
พูดอะไรก็ได้
พูดไปการเลย
มามา
สวย
โอ้เพื่อนฉันเพื่อนฉันเพื่อนน้องสามนะคะน้องสามน้องสามค่ะผู้ที่หุงข้าวผู้ที่ผู้หญิงหุงข้าวไม่สุกแต่เพื่อนชาย
เราดีใจกับพี่ อิ๋วอ่ะพี่ไพเราะใช่ไหมเข้ามาท่านสว่างพามา
สว่างเป็นเพื่อนที่ประทับใจ
ไปไหนไปด้วยกันคณะนี้นี่สุดยอดเลยค่ะแม่อ้อยคิดถึงเสมอค่ะบำเพ็ญชวนเรื่องอ้อยล่ะไปไหน
ฝากมาอยู่มาไม่ได้
บำเพ็ญมาไม่ได้ครับ สุขภาพสุขภาพครับ
ไอ้นี่ไอ้นี่แฟนตากล้องค่ะแฟนตากล้อง
พูดอะไรใจพูดอะไรวันนี้ดีใจอะไรนะดีใจดีใจเพื่อนไปดีใจโอ้โหเจ็ดสิบยังสาวอยู่นะ ท่านนายกก็น่ารักพี่บางพรค่ะ ท่านอยู่ยางตลาดค่ะ
โอเค
เชิญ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 เข้ามาสมควรยังไม่ลงมาเลยไม่ยกมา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 ไกลเดินทางมาไกลเพื่อนมามาเข้ามาเพื่อนโอขึ้นไปอาบน้ำจากบุรีรัมย์
ถ่ายบ่อยเลยนะเจ้าภาพนะ
มา มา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 แต่งตัวสวยแล้วเราสวย
มามามา มามาท่านประธานเยี่ยมเยี่ยมมา
เออ
มามามา
สอง
เออ
โอ้
โอ้ขอบคุณเพื่อนขอบคุณเลย
อิดอะไรนะ
ยินดีต้อนรับครับ
คณะกรรมการกาฬสินธุ์มีแต่คนสวย
เจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่ง
สวัสดีครับคณะกรรมการกาฬสินธุ์ยินดีต้อนรับนะครับ
เจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่ง
สวัสดีครับคณะกรรมการกาฬสินธุ์ยินดีต้อนรับนะครับ
เจ้าพ่อจ้าง
จ้างเขาตัวแล้วให้ปี
นะคะได้ยินดีต้อนรับทุกท่านจากงานคืนนี้กับท่านชัชวาล
ผมชัชวาลสุวิสารครับ จาก ห้องห้า มาเดี่ยวคนเดียว ที่สารคามก็คนเดียว พื้นเพ อยู่ที่กาฬสินธุ์ นะครับแต่รับฉันทานุมัติจากท่านพิมงคล ภูขาว ประธานจัดงานของจังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันนี้
ในเช้าเลยมาต้อนรับดีใจอย่างยิ่ง สองพันห้าร้อยสิบสี่ใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวนี้พศเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ห้าสิบสี่หรือน่ารักท่านเป็นบุคคลที่ มีคุณค่าที่สุดพวกเรายินดีนี้เราต้องสนุกสนานร่วมกันใช่ไหมท่าน
ครับผมครับ
ค่ะ
ท่าน ห้องหนึ่งพระวิชัย มหาสารคามไปด้วยกันนี่แหละมาที่กาฬสินธุ์ ในวันนี้
วัฒนธรรมภูไทยผ้าไหมแพรวาผาเสวยภูพานมหาทานลำเปา ไดโนเสาร์ทุกท่านด้วยความเต็มใจค่ะ
เพื่อนๆทุกคน สุขภาพแข็งแรงครับ ดูแล้วทุกคนสุขภาพแข็งแรงดี นาฬิกา
ค่ะ
ท่านประธานก็บอกว่าพิธีเปิดได้แล้ว เพื่อนๆของเราก็ ผมนำเรียน ท่านที่เคารพว่า คณะกรรมการ นะครับคณะ ขอเชิญท่านไปเข้า
นะคะ ค่ะท่านประธานจัดงานท่านนายชวน ท่านเราก็จะได้ ฟังเพลงโบราณสองค่ะค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ค่ะ โอ้ยมีแต่คนน่ารักวันนี้ดีใจไหมท่าน
เพื่อนๆเราก็ดีใจท่านบอกคุณบอกว่าสิบเจ็ด
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
เชิญเชิญเชิญเลยนะครับ
อ่า จ้ะ พอพอเดินมาก็เพลงโบราณสองก็จะตาม นะคะ
เชิญเชิญเชิญเลยนะครับ
อ่า จ้ะ พอพอเดินมาก็เพลงโบราณสองก็จะตาม นะคะ ค่ะ เอาเอายืนนะพ่อนะ พ่อลุยกินกัน จ้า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  ธงเขียวแดงกาฬสินธุ์กำลังนำโดยท่าน วิทูลยินเจริญนะคะ ตามไปด้วย เพื่อนของเรา
ตามไปด้วยคุณอเนก
จ้า
ผู้กองชัยแล้วก็นพดลขึ้นเวทีเลยครับขึ้นเวทีครับขึ้นบนเวทีท่านพิทูล
พี่ทูลขึ้นมาเลยจ้า โอ้ยมวนหลายมวนหลายดีใจหลาย
เห็นเป็นเพื่อนเราโอเคเลยครับ
ปักไว้เลยนะ จ้าท่านพิทูล มาปักไว้เลยนะคะ
ครับตรงนี้เลยครับปักธงตรงนี้เลยครับ
จ้ะ ตรงที่หนึ่งค่ะท่านพิทูลค่ะ จ้า
หนึ่งสองสาม
ค่ะ ปักตรงนี้เลย
ท่านนพดลธงใหญ่ตรงนี้เลยครับ
อ่าธงใหญ่ค่ะ คือมวนแม้ก่อนแม้แม้แม้ กาฬสินธุ์มีรู้จักนำสูงฟ้าผู้ก้อนคือแผ่แนมหนาฟ้าน้ำบอนคือขามฟ้าคือลานรักกันใจหอกคือฟ้าคือโลกแต่ต้นต้นสูงโมโหแล้วกาฬสินธุ์มีสุแล้วแม่ระบำรับก่อน ค่ะ
เชิญปักธงเลยครับ
ปักธงเลยค่ะ ธงใหญ่
ที่ปักธง
ค่ะตามเลยค่ะ
เขาแถวงามๆนะด้วยเป็นไทยรูปงาม
ปักธงเสร็จแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานค่ะท่านประธานท่าน อำนาจพันพราวประธานในพิธี ขึ้นบนเวทีนะคะขอกราบเรียนเชิญค่ะท่าน ขอเรียนเชิญท่านประธานรุ่น ท่านทิพย์มงคลภูขาวค่ะมาประจำแท่นทางนี้ค่ะ
ท่าน ท่านประธานจัดงานนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์
ค่ะ
ท่านทิพย์มงคลภูเขา
กับผม นายทิพย์มงคลภูขาว ในนามของคณะกรรมการจัดงาน ต้องขอขอบคุณท่านที่ท่านได้เสียสละเวลาและให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ การจัดงานเติมเต็มคำว่าเพื่อนปกส ภาคค่ำรุ่นที่สามปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ วิทยาลัยครูมหาสารคาม ครั้งที่หกณห้องทศพรโรงแรมริมเปาจังหวัดกาฬสินธุ์วันเสาร์ที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการรวมกลุ่มพบปะพูดคุยและนันทนาการ งานในวันนี้มีเพื่อนๆปกส และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบท่าน การจัดงานได้ได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการที่ปรึกษาท่านชวีวันหล่อตระกูลท่านนายกสนั่นบุญทศรีภาท่านธงชัยไหพรผลเรืองขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงานส่วนกลาง คณะกรรมการส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ทุกฝ่ายทุกท่าน ขอขอบคุณเพื่อนๆปกสที่ร่วมลงทะเบียนขอขอบคุณท่าน ดรเกษรแขนศักดิ์ผู้ประสานจัดบูธขอขอบคุณชุดเครื่องเสียงคาราโอเกะอาจารย์อั๋นและขอขอบคุณสถานที่โรงแรมดินเปาจังหวัดกาฬสินธุ์บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดงานขอเรียนเชิญครับ
ขออนุญาตอ่านทวนด้วยนะครับไม่ไหว เรียนคณะกรรมการจัดงาน สมาชิกและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมมีความยินดี เป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติเป็นประธานในพิธี เปิดงานพบปะสังสรรค์ ปกสภาคค่ำรุ่นสาม ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ครั้งที่หกที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ จากคำกล่าวรายงานของคณะกรรมการจัดงาน ผมมีความชื่นชม ยินดีขอให้สิ่งที่ดีงามเหล่านี้คงอยู่กับสมาชิกตลอดไป วันนี้ ขอให้มีความสุข สนุกสนาน ทุกทุกท่านทั่วหน้านะครับ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงาน ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ การช่วยเพื่อน ของกลุ่มเรา ช่วยไปแล้วห้าสิบสามราย ปัจจุบันมีเงินฝากในบัญชีทั้งหมด หกหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาทสามสิบห้าสตางค์นะครับ ทีนี้ทาง ทางเราได้ช่วยเหลือ ตามกฎระเบียบของเรานี่คือสองครั้ง คือครั้งแรกเพื่อช่วยคนป่วยเพื่อนป่วย ป่วยโดยอุบัติเหตุหรือ ป่วยโดยโรคประจำตัวนะครับ แล้วก็สองเพื่อช่วย ชีวิต ในกรณีที่ เสียชีวิตแล้วนะครับ เป็นสอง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 ยอด คือยอดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สองยอดก็ สามพันนะครับ ขอบคุณครับ
ท่านที่เคารพครับ ขอเชิญชวน เพื่อนๆพวกเราให้ยืนสงบนิ่ง เพื่อ อุทิศส่วนกุศลให้กับ เพื่อนๆเรา นะครับแล้วก็ ขอบคุณมากครับเชิญนั่งครับ
ค่ะ ต่อไปนี้ก็จะ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เติมเต็มคำว่าเพื่อน เพื่อนทุกโต๊ะนะครับทุกห้องเชิญครับ
ความสุขที่เราหาได้นะคะวันนี้เรามาเจอเพื่อนๆนะคะก็คงจะเป็นความสุขระดับหนึ่งนะคะไม่ใช่กับครอบครัวเป็นความสุขที่อยู่กับเพื่อนของเรานะคะก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะคะร่วม วันนี้ถือว่า เราหากำไรของชีวิตนะคะกำไรเยอะเลยค่ะวันนี้ ลุกเลยนะคะไม่ต้องรอนะคะลุกเลยเราชอบยังไงเราลุกเลยค่ะหาความสุขของเราเองนะคะ ลุกขึ้นมา หยุดทานข้าวสักนิดนึงนะคะขอกำลัง
แรงใจเลยค่ะ ด้านหน้าเวทีเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เป็นการบริจาคให้กับเพื่อน ยังมีเหมือนเดิมนะครับ
ช่วงนี้ดู
ทางคณะเจ้าภาพกาฬสินธุ์เนี่ยก็มีความภูมิอกภูมิใจดีใจนะครับที่งานวันนี้นะครับเพื่อนๆได้ให้ความร่วมมือมาก็รู้สึกว่าจำนวนเต็มนะครับ สำหรับ วันพรุ่งนี้นะครับก็ขอนัดหมายกันนะครับว่า พรุ่งนี้มีคาราโอเกะอีกนะครับมีคาราโอเกะตอนเช้าให้ร้อง เฉพาะกลุ่มเราโดยตรงเลยนะครับทางโรงแรมจัดการให้นะครับเราตื่นขึ้นมาหกโมงถึงสี่ สี่โมงเช้าพรุ่งนี้พวกเรามีคาราโอเกะร้องแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ด้วยกันตอนเช้าพรุ่งนี้นะครับก็ อย่าลืมแบบประเมินนะครับทางมือถือเรากดแบบประเมินได้เราจะได้ทราบว่าการจัดงานที่กาฬสินธุ์ตอนกลางคืนเป็นแบบไหน ดีส่วนไหนไม่ดีส่วนไหนเราจะนำไปปรับปรุงที่จังหวัดชัยภูมิต่อไป สำหรับวันนี้สนุกกันต่อขอบคุณ
ที่ไทยลูกเนาะ โอ้มีแล้วมีแล้วท่านสว่างบอกว่ามีแล้วมีแล้วช่างภาพมีแล้วเชิญเลยครับเอา ใส่เลย
โอเคค่ะโอเคเอาหลายๆ